สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้มาเยี่ยมชม เมืองหมากทับทิมค่ะ หมากทับทิมค่ะทุกคน ปีนี้เยอะมากเลย ปีนี้ดกมากเลยจ้ะทุกคนบางแน่ อันนี้ไอ้บังปลูกไว้นะ เมื่อหลายปีก่อน <laughs> ฝั่งด้านนี้ก็เยอะ แบบเยอะเลย ฝั่งนี้ก็เยอะจ้า ฝั่งนี้จะเป็นส้มโอค่ะทุกคน เยอะมากเลย ตอนนี้เราก็เฝ้าระวังสงครามอย่างเดียวค่ะทุกคนค่ะ อินเดียถล่มปากีสถานแล้วนะคะเมื่อคืนนี้ ตอนตอนดึกเนาะ ตอนคนนอน อันนี้จะเป็นลูกฟิกค่ะ อินเดียถล่มปากีสถานตายแปดคนพู้นนะพี่น้องคะ แล้วก็มีเด็กด้วยหกขวบน่าสงสารมากเลย อินเดีย บอกว่า อินเดียโยนเอ่อโยนระเบิดแล้วเอ่อหยุดสงครามได้ว่าซั่น หยุดสงครามได้อินเดียเอ่อปากีว่าจะยอมได้ไงอินเดียอินเดียอินเดียโยนมาแล้วจะให้ปากีหยุดได้ไงว่าซั่นโอ้สงสัยเบิ่ง เบิ่งทรงแล้วสงครามน่าจะยาวอยู่เด้อค่ะทุกคน ต่างฝ่ายต่างบ่หยุด เยี่ยมชมผลไม้แบบเยอะมากพี่น้องปีนี้ลูกฟิกกะหลาย อันนี้ลูกฟิกนะคะ ลูกฟิกหรือว่าหมากเดือ <laughs> มะเดื่อ เดืออันนี้ก็ จะเป็นส้มค่ะ ส้ม ผลไม้บ้านเราเยอะอยู่ อันนี้ต้นลูกพรุนเดี๋ยวให้ดู ใส่ละกลับกล่องทางไหนล่ะ อันนี้ต้นลูกพรุนนะคะ นี่นี่ใบเป็นแบบนี้ต้นลูกพรุนค่ะทุกคน อืมยังไม่เห็นยังไม่เห็นหน่วยมัน ต้นนี้นะสมมี มักซิดาน้อยค่ะทุกคน ทางนี้ก็เฝ้าเฝ้าระวังอย่างเดียวค่ะทุกคนเฝ้าระวังสงคราม เขาปิดน่านฟ้าแล้วด้วยนะคะปิดน่านฟ้าบ่ให้เขาบ่ให้ออกแล้วนะคะตอนนี้ทุกจุดเลย อันตรายมากค่ะทุกคน คนที่อยู่ก็อยู่ก็ดูแลตัวกันไปดูแลตัวเองเด้อค่ะทุกคนค่ะ คอยติดตามข่าวสารตลอดเวลา เยอะมากเลยผลไม้ นี่คืออินเดียก็ตายแปดเออปากีตายแปดเนาะ ปากีก็ถล่ม อ่า เครื่องบินบ่จรวดบ่ ฝั่งอินเดียไป คือกัน จักลำสี่ลำบ่หรือแปดลำ สี่ลำหรือเปล่าจำไม่ได้ น่ากลัวอยู่ค่ะทุกคนเราก็กลัวว่ามันจะมาถึงฝั่งนี้ ตอนนี้ไผเดินทางกะ ไม่รู้เขาจะเปิดเมื่อใดนะ แต่ว่า อืม อะไรเนี่ยมันติดปากแป๊บ เมื่อกี้กินขนมปังไปกับลูก ขนมปังติดปาก <laughs> โอเคค่ะทุกคนค่ะ มาทักทายกันยามเช้านิดๆหน่อยๆแล้วก็แจ้งสถานการณ์สงครามค่ะ ตอนนี้ก็เฝ้าระวังเด้อค่ะทุกคน ดูแลตัวเองด้วยค่ะทุกคนค่ะ ไม่รู้เขาจะหยุดไหมก็ภาวนาก็ภาวนาให้สงครามหยุดนะคะ เพราะว่าเราก็สงสารเนาะคนที่เสีย คือคนคน innocent อะคนที่แบบประชาชนอะเราไม่รู้เรื่องอะไรอะก็มาเสียชีวิตอย่างนี้นะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ